ก็สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเช้าวัน พุธนะครับ เช้าวันพุธ วันที่3แล้ววันนี้ที่ชัยภูมินะฮะ ก็เดี๋ยวพาเดินดูวันที่3ผมได้อะไรไปบ้างนะครับ ที่ชัยภูมิอำเภอคอนสารนะฮะ <coughs> นี่ก็เช้าๆเลย ยังไม่8 โมงเลยนะ ยังไม่8 โมง หัวรื้อเรียบร้อยนะครับ หัว เจ้าซีรีส์700รื้อออกจากชุดตัดที่มาจากญี่ปุ่นเรียบร้อยนะครับ อะไหล่รื้อออกไปเรียบร้อยหมดแล้ว <coughs> นี่นะฮะอะไหล่ เครื่องใช้รื้อไปหมดแล้วนะครับ นี่เครื่องอยู่นี่นะฮะ เครื่องอยู่นี่ รหัสเป็นเจ้า E13C นะครับ E13C อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เดี๋ยววันนี้ได้ใส่คันหน้าแน่นอน คันหน้าก็อยู่นี่แล้ว นี่นะฮะคันหน้าอยู่นี่แล้วนะครับ ก็วันนี้เข้าสู่วันที่3คัสซีถ่างเรียบร้อยนะฮะ ถ่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย เห็นกันไหมเห็นรอยถ่างไหม ถ่างออกมาหุบเข้าอย่างนี้ ได้ระยะหมดเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้จะไล่ทำแท่นเครื่องแล้วก็ใส่คันหน้านะฮะ แล้วก็ <coughs> เจ็บคอ ใส่อุปกรณ์ ต่างๆนะฮะอุปกรณ์ควบคู่ เสร็จแล้วก็กะว่าจะพ่นสีภายในวันนี้นะฮะภายในวันนี้วันที่3นะครับ ก็ บ้านห้วยยางนะครับ บ้านห้วยยาง เช้าวันที่3วันพุธนะฮะเช้าวันพุธ เจ้าคัสซี ซูโม่นะครับ ซีซูโม่นะฮะ จะเปลี่ยนเป็นซีรีส์700ก็เดี๋ยวมารอรับชมกัน นะครับ ก็วันนี้อย่างที่บอกไปก็เดี๋ยวจะทำแบบนี้นะฮะแบบนี้ตามนี้เลยแล้วก็ เดี๋ยวรอรับชมกันได้เลย ก็วันนี้ตั้งเป้าไว้แค่นั้น คือใส่แท่นเครื่องหน้าแท่นเครื่องหลังเฟรมหน้าอะไรอุปกรณ์ควบคู่ไว้ครบทั้งหมดคานหน้า แล้วก็จะพ่นสีไว้พรุ่งนี้ก็จะเอาเครื่องเอาสายไฟยัดเอาเครื่องขึ้นนะฮะ เอาเครื่องขึ้น หัวครอบเกียร์ชน แล้วก็ แปลงสายเกียร์แปลงสายเกียร์แปลงปั๊มคลัตช์อะไรเงี้ยนะครับ งานถ้าใส่อีตันมันก็จะแปลงหลายอย่างนิดนึง นะฮะ อันนี้เป็นเกียร์อีตันนะครับเป็นเกียร์อีตันนี่เกียร์อยู่นี่แล้ว ก็จะแปลงปั๊มคลัตช์แปลงที่ยึดสายเกียร์ ลมเข้าคลัตช์ลมดีดขึ้นหัวเกียร์ อะไรพวกนี้อันนั้นก็ต้องทำนะครับ ก็ต้องทำแต่ครั้นี้ตั้งเป้าไว้อยู่7 วัน นะครับ ก็เดี๋ยวรอรับชมกันว่า7 วันนี้ ผมจะเสร็จไหมผมจะเสร็จหรือรถจะเสร็จ เดี๋ยวรอรับชมกัน นะฮะ อันนี้เป็นเบรกแห้งแล้วนะครับ เป็นเบรกแห้งหมดแล้วนะครับ เป็นเบรกแห้งหมดแล้ว ช่วงล่างก็เดี๋ยวเดินระบบเบรกใหม่ทั้งคันไปเลย จบจบ เดินระบบเบรกใหม่ทั้งคันจบๆไปเลยนะครับ ก็วันนี้เข้าสู่วันที่ 3 แล้วนะฮะ นี่ซุ้มคลัตช์ก็อยู่นี่ ซุ้มคลัตช์ก็ต้องเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะฮะ เพราะนี้เป็นคลัตช์กด อันนี้เป็นคลัตช์ดึงนะฮะของเก่าไม่ได้ใช้ถอดออก แหนบอยู่นี่นะฮะ สั่งมาก็เดี๋ยวจะเสริมเอาชุดนี้ไปเสริมใส่ชุดนู้น นะครับ ก็ภายในวันนี้ตั้งเป้าไว้แค่นี้นะฮะตั้งเป้าไว้แค่นี้นะครับ ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันว่า7 วัน จะเสร็จหรือเปล่าจะกระเด้งไหม ถ้าไม่กระเด้งผมก็กระเด้งแน่นอน นะฮะแต่ อุปสรรคก็มีอีกแล้วนะครับอุปสรรคมีอีกแล้วคือเรื่องไฟนะไฟฟ้า มันใช้พร้อมกันไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับมันไฟมันจะตกนิดนึง ก็บางทีก็ต้องรอนิดนึงนะครับไม่ได้ว่าทำกันง่ายๆนะฮะงานนอกสถานที่นะครับ ไม่ได้ทำกันง่ายๆนะฮะแต่ช่างบอยไม่กลัวอยู่แล้ว นะครับ พวกรูรับหลังเนี่ยพวกรูรับหลัง รูถังน้ำมันรูอะไรต่างๆที่จะต้องใช้ด้านข้าง คือผมเจาะขึ้นเรียบร้อยหมดแล้วไม่ต้องรอ นะทำมาขนาดนี้แล้วรู้แล้วนะครับรู้แล้วว่ามันต้อง อยู่ตรงไหนบ้างนะครับก็ รอรับชมกันนะฮะแล้วก็ลูกค้านะอยากจะทำรถทำอะไรงานในวัยเร็วๆเนียนๆนะครับ อยากจะติดต่อผมก็เบอร์โทร 0933637613 นะครับโทรมาสอบถามราคาก่อนได้ใกล้ไกลนะครับผมรับกระเด้งถึงบ้านท่านอยู่แล้ว อยากกระเด้งก็สะกิดมาเดี๋ยวผมไปดันให้หน้าหงายเลย นะฮะ ถ้าอยากกระเด้งสะกิดมาเลยเดี๋ยวหน้าหงายแน่หน้าสั่นแน่คนนี้ไปเขาบอกปัตตภีสะเทือนแน่นอนบอกเลยคอนเซปต์ก็บอกแล้วหน้าไม่งอ รอไม่นานเมียไม่ด่าแน่นอนนะครับถ้าอยากกระเด้งก็รีบสะกิดมาวัยรุ่นฝากไว้ด้วยนะฮะ แล้วก็ <coughs> คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับผม